อ่าตอนนี้ประตูรีโมทมาถึงแล้ว แกะครับตอนนี้โดยอาจารย์ขนอ และอาจารย์เอกกำลังมารอติดตั้งอยู่ครับ <laughs> อ่าไปเนี่ย อันนี้มาแล้ว
โดนมาเดี๋ยวอีกการ
กันเยอะอันหนึ่ง
ผู้รีโมทซ้ำ
มีหมดสามตัวนะครับ
อ้าวขนอถอดครับขนอ ดึงหลังไหม เอาจะลูกกดต้องรถครับยก อืม โอเค อ้าว โอ้ระวังระวังต้องแตกงานเขาใช่ บอก
อ้าวแกะเลยครับ อุปกรณ์ครบครับอุปกรณ์ครบ รุ่นสองตันตัวนี้กัน กันหนีบ
เส้นเสือ เส้นเสือ
เสื้อเสืออยู่พี่ ตัวนี้เสื้อเสือกันหนีบอ่าครบอุปกรณ์ครบครับ สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ มื้อนี้เฮาว่าเบิ่งโกดังครับ เฮาเบิ่งการติดประตูรีโมท โดย อ่า ลุงแนบกับอาจารย์ขนอกับเฮียหมูหนุ่มพเนจรสำหรับครับคดีสายเวลาสามเรื่องควบ ครับทำที่ตรงบ้านนะครับเสร็จภารกิจการบ้านกันเลยคดีพบกับเฮียหมูหนุ่มพเนจรนะครับ ไม่ใช่นี่เจหนุ่มบ้านป่าเฮียมา <laughs> ครับติดตั้งเองครับนี่ครับลุงแนบ
เรียกติดบ่ติด
โดยการติดประตูรีโมทครับประตูเฮ็ดแต่ใหม่ นี่กำลังออกแผ่นมัน เขาได้เฮ็ดมีหยังเป็นมาตรฐานบ่เพียเนี่ย
โอ้ย <laughs> จังว่าเด้อ
<laughs>
เฮ็ดไปสละ
นี่ นี่คือห้องเฮ็ดแผ่นอ่า ของอ่าเครื่องรีโมทโอ้มอเตอร์ครับ มอเตอร์เขาสั่งมาจากลาซาด้าครับนี่ครับยี่ห้อ บี เอส เอ็ม อิตาลีครับผม โดย อ่ามีรีโมท มาอีกสามตัวแล้วก็เฟื่องครับนี่ครับอาจารย์กระนอกมันกำลัง อ่าป่งผัดกับฟันเฟื่อง <laughs> นี่ไม่ใช่ก็ต้องขันเนาะเนี่ยอาจารย์ขนอ
อันไหนมันแน่นครับ
มันเน่นเลยบ่ ผู้อื่นก็ขันมันรวมเลย ว่าหมอเฮียโม สำหรับการคดีครับครับภาพยนตร์ของเราครับบริการดาเลียมนำแสดงโดยหม่ำโจกโบก แอคคาร์บาวเชอรี่ แต่แสดงโดยสาวรับซิ่งบัวผันทางโส <laughs> เอาว่ามึงไอ้ คนดังนะครับนี่ครับ นี่ครับกองสร้างมาจากราชดาครับ ตัวนี้รับหนักสองตันครับประตูยาวยาวอ่าแปดเมตร มันมีหลายขนาดครับนี่ครับเบิ่งหลายขนาด ซื้อมาติดตั้งเองครับ สองพันกิโลกับสองตันตัวเนาะ
แม่นครับ
อ่าโอเคนี่เก้าร้อยวัตต์ ต้น รับหนักสองพัน ครับ เจ็ดพันห้าร้อยบาท อ้าว เรียบร้อยแล้ว
ประกอบแล้วครับโอ้น้ำมาได้ครับมันร้อนโอ้ย
สั่งออกเข้ากับอุ้ยมาทาน
อยากอยู่บ่อยู่
น้ำสิขวดมันครับ
สงสัยบ่ได้กินเหล้าส่งสิบ่อยู่แน่น้อยนึง
<laughs> เฮ้ยน้ำอยู่นี่
ก๊อกน้ำนี่ก็มี
เฮียบูดุมพระเจร <laughs> ตัวนี้จะหนักเนี่ยครับประตูจะหนักก็เลยใส่สองตันครับปกติ ข้างนั้นเขาใส่ตันหนึ่ง ตันหนึ่งกับโอ้สองตันกับสองพันกิโลอันเดียวกันอยู่พี่เนี่ยครับ
จังหวะ
เฮ้ยเฮียหมู
ใกล้ๆกัน
สองตันกับสอง พันกิโลอันไหนหนักกว่ากันเอาถามเนี่ย
สองตันกับพันกิโลสองพันกิโล
เออ
สองพันแล้วมันหลายกว่า
สองพันหลายกว่าสองตันเลย
คำถามนี้ถ้าคนไม่ อ่าไม่ผีบ้าเกินไปก็ตอบไม่ได้นะครับผม
สองตันกับสองสองพันกิโลมัน
อ้าวเอาเอาเอานี่มาเสริมบอกเอา เอาเสริมใส่
ใส่เลยปะ
ไปเลยเฮา
ใส่ใส่เลย
หอมซื้อนี่ละ
อ้าวยกไปใส่เฮียหมูหนุ่มพระจร
ใส่เลย
ตรงนี้เขากำลังยกมอเตอร์เพื่อเอามาใส่นะครับในมอเตอร์
นี่เอาน็อตมาขันบาดนี่เป็นไง
เอาแล้วมาขันไอ้
ติดตัวไหนเนาะบาดนี่ติดตัวไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบเหยียบแตก
ติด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 
ที่ตัวไหน
ที่ยัง
ติด
ที่อยู่บ่
ติดตัวนั้นติดตัวนี้ว่ากี่ ติดหน่อยหนึงเลยเลยโอ้โห
นี่ก็เอาห้องเอาจี
เพราะมันมันติด
ที่เดียวเลย
เอาเอาเฟืองมาใส่เบิ่ง
เอาเฟืองมาลองดู
ดูไป โอเคป่ะ
อยู่เข้ามาอีก เออเอาสีกลางๆครับสีกลางๆเพื่อ
พอวะ
มันสิตัวเฟื่องเลย
หมดตกดอกหมดแต่กลางๆอ้าวนี่แหละนี่
มาแล้วมันบินเด้มันหมื่นจระบี
นี่ป่ะ
อ่าประมาณนี้ นำเลย น้ำเลียดน้ำเลียดอาจจะดีครับระวัง
ต้องให้มัน
ทดสอบ มันมันยังเอาวางน็อตแบนมันก็ได้ ค่อยๆอยู่ค่อยกลับกลับมา
เออ บ่หน่อยปวดบ่ล่ะพ่อใหญ่โอ้ อืมแม่นแต่ครับหาเรียนออก
แม่นบ่ล่ะ
แหวนทำบอกลายใช่ไหมถ้าแหวนมาอีก
แม่นตัวที่ใหญ่ๆเนี่ยนะมันจะตัวนี้มันหน่อย มันมันเหลือง
ลงแล้วเรื่องบ่
มัน มันเหลือง
ตอนนี้กำลังยึด มอเตอร์ ไม่เนี่ยก็เก่งนะวะคือเขาคือจักบอกว่าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มาจากบวกบวกกับต่อจากไหน ตอนนี้เขาเขาออกมาทันเขาก็เอาการศึกษาพิธีกรที่เขาเนาะ แท่นของเรา
ตอนนี้ก็มาตอนนี้ที่หลังบอก
อ่า มันก็ต้องเปิดฝา ตัวเอาก็ได้วะ
ตอนนี้ก่อน
เอาก็ได้เออบ่เกี่ยวกับออกหรอกอ้าว
ทำไร
มา
คิดป่ะคิดอะไรเขาเนาะตึงเลย
กินนอนสิ
เอาเขาทำไร
น็อต น็อตก็ยังอะไรหรอก
เอาเขาทำไรเขาทำไร ว่างก็
อืมอืมนะ
มันมันได้เรียนสุดอยู่ปานนี้หรือว่า
สุดก็
โอ้เพื่อเพื่อเอารถจ้ะ
อ๋อนี่ก็ได้
เอาเห็นเนาะ
มันต้องมันต้องออกทางในก่อนเนี่ย
เอาตัวกลางก่อนดิ
อ่ะเดี๋ยวเจ้าอ่ะนำโดยสร้าง กินกันอยู่บ่
กินกันอยู่นะยันความหอนถึงกัน
สายใหญ่ตลอด
ตั้งเป็นมาถึก เออ
สายหกหกหนึ่ง
อย่าไปอีกกันเนาะจะไปต่อเอออย่าออกไปเออกันต่อรถ
สายหกหนึ่งฮะ เนาะ
เออเดี๋ยว
สายสายสายหกกัน
โอ้
มันต้องออกไปเลยนี่นะ
เอาไปก่อนบอกจังไรไป
แม่นไปกับขางก่อนกลางที่หลังเลย
เงี้ยบอก เอาไปก่อนก็ได้ดึงมา
แล้วก็ค่อยตูดไปเห็นบ่
แม่นแล้วก็ค่อยตูดเข้าไปเข้าไปนะครับ เข้าไปอีกที่ เอา
พอบ่
เอาระดับนี้ก็ได้ แต้มเลยปั๊บ ให้
แก้ไปก่อนเนาะปัญหามันได้แก้ไขเนาะ
แม่นเขาแต้มก่อนแต้มแต้มตัวตัวหนากับตัวหลังก่อน ค่อยแต้มไปเรื่อยๆนี่ตามขีดขอพี่เฮียนมาเลยนี่ <laughs> ยังมาแต่กาผมได้นี่
นี่กะ
บ่กาฬสินธุ์ <laughs> ปลักไฟนะมันอยู่ไกลโพดนะ <laughs> ยังหนอกอย่าไปอย่ามา อย่าไปอย่าไปอย่ามา สร้างก็บ่ติง
อืม
สิยังยกกันยังน้อยเนาะบ่ให้มันซับลงครับ
มันเคลื่อนกันได้ดิ
ฮะ
มันเคลื่อนกันได้อยู่ซับกันเลย
เอาแม่นบ่ โอ้แต่เอาลงสุดแล้ว
แม่น
ตำแหน่งมันสิหูหูอยู่ไสล่ะ โอ้ตัวนี้มันคายน็อตได้เนาะโอ
แม่น้
ย
แต้มเลย นี่มีผลเป็นยังคือ คือขันมาทางสุดที ขันมันขัดให้เฮาค่ายออกมาได้จังซี่นะ นี่เขาไปเฮียนมาได้นี่ <laughs> เฮ้ยอยู่ไปเนาะ
เปิดกุญแจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกุญแจนะ กุญแจ
เลื่อนมาเลยบ่ใช่กุญแจ
ไม่ลอกไว้ก็จับเลย
ดึงออกมา คายกุญแจครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาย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 
ตอนนี้เอาสุดเลย เอาสุดเลย
นี่
แม่นแล้วนี่ ตามวิชาการนี่ <laughs> ตัวกลางเนี่ยเขาจะมาจะคนมาแตะเอาชนะ
อืม
ใช้ควง
นี่คือพวก นี่คือพวก
อ่าเดือดออกมาเนาะ เอาตัวนั้นมาเฮียหมู หนุ่มปรีจร อ่า
อ่ะตัวนี้มันเสมอกันอยู่แล้วเอามา
โอ้เติมตัวไหนก่อนก็ได้
เออตัวตัวนี้มันถูตำแหน่งมันอยู่ งั้นมันอีกไหม พอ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 
อ่ะเติมสมุนก้อนก็ได้ นึกจูตัวนี้เนาะ อ่ะ โดยช่างผู้ชำนาญครับถ้า เด็กผู้หญิงนะครับเด็กและเด็กสตรีมีครรภ์นะครับที่ชมนะครับ ที่รับชมแล้วนะครับโปรด ใช้จักรยานในการชมนะครับ
อืม ตาสภาพเลย
อันเนี้ยมันสิออกบ่ถือ
เดี๋ยว
เอาว่างไว้ก็ได้ครับ
นี่เราพยายาม
ต้องเติมยาได้สร้างอยู่นี่ต้องเติมยาครับ <laughs> ต้องเติมยา
ยาสร้างไว้
เอาทดสอบกันครับทดสอบครับทดสอบครับ อ้าวโอ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเปิดหันเปิดประตูนี่ผม <laughs> อ่าครับผม
อ่ะมาไปยังหมู
เอามาอีกเฮียหมู หนุ่มพระเนจร
อ่าใส่ใส่ใส่เงี้ยป่ะแต่ละคงเกี่ยวใส่ละนี่
เอารถรถ
ใส่ก่อนเลย
อ่าใส่
เอามาเฮียหมูหนุ่มพระเนจร บีจีหนุ่มบ้านป่าเฮียหมาหนุ่มพระเนจร เอานี้ก็เอาไปไกลๆนะครับเพราะว่าเหยียบเดินไปเดินมาเหยียบแตกครับผม <laughs> เอากาวสั่งตีเลยเฮียหมู
ใจว่าสิมุกจะไว้ใส่
มันด่าเข้าเลย
ออกว่าออกว่าไอ้ จะสร้างออกกับเขาไปนาน
บ่คือแค่จับยังบ่คืออยู่นี่วู้
แต่ว่าคนต่อสายแต่มันทันเนี่ยเห็นว่าต่อไฟมาให้มันทัน
เอาเอาต้องอีกไม่ไม่จะพอนี่นี่นี่ทั้งพี่ทั้งพี่ นี่นี่นี่ทำไมทั้งคุณเขา
อ๋อทำไงก็ได้หรอก
โคบวกอยู่เถอะโคบวก
ดำดำดำเด้อลบเด้อเอาดำหน่อยเด้อ
ดำบวกบอ
เอาดำ
อ่ะ
ต่อไฟมาก่อนเป็นยังไงมันเป็นต่อ
โอ้ยกับตอนนี้ก็จึงต่อไฟมาโหลดปั๊บมันก็ใส่ได้โดน
ต่อไฟมาก่อนเป็น มันจะมันจะง่าย
เอาละเรียนดู
โอ้ยรุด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 
เดี๋ยวการเลยต่อไฟมาก่อน
ดวงฝั่ง โอ้ยรู้อีกได้ปะยังมาถึง
คนไหนไปเอาหลอดไฟ อะไรมาเนี่ย
ป๊อปป๊อป เตียนบ่
อ๋อครบลง
มันดงอยู่ข้างนอกดงเบิ่งให้แน่ตาดีเห็นดงฟันหรอบ่ ลงแล้วเอาเอาโอเคป่ะ
อืมเนาะอยู่บันไดอ่ะนั่นเห็นบ่ เอาแตหลอดมันมา
โอ้ย
ตักตักเปิดไฟนะตักเปิดไฟกระดังนะ เปิดไฟกระดังไง
อ่ะพ่อใหญ่ต้องไว้
ทดสอบครับยู
มันคือสมุด เขาจะได้ปรับอยู่มันบ่
มันปั๊บได้อยู่
อ่ะมาเยกเป็นหมู
แม่นอยู่ถือทางบ่ล่ะ
<laughs> เถือกอยู่ ทีนี้มันเสียบไปเลยกันตัว ปล่อยอ่ามันหยายยาวอยู่ เนี่ยจะไม่ได้เขียบออกเขียบเอา อย่างนี้ยัง มันคำมานี่เหมือนหงเอ้ายังว่าเอามาตลอดจังว่าคันออกนี่ มันไม่ผลยังไง
ไฟมันอยู่บน
แม่น ไปไปมันก็มันตัวนั้น
โอ้โห
เออ
ว่าพัง
อ่า ทดสอบบ่
ทดสอบ
ทดสอบครับเยือนมาซะก่อนนะครับ มาตรฐานมาตรฐานเลยครับ โมรุดบ่เลยรุดหรือบ่
ใช่ตัวมันหันบ่ รุดบ่ ฮะรุดบ่
รุ่นนั่นนี่แปลกเลยตัวข้างใน
รุด
โอ้ทางไหนรุดแล้ว โอ้ยอาจารย์กันน้อง โอเคลงแล้วตัว เป็นไง
อ้าวทดสอบ อ่าเอามาว่าแต่
เดี๋ยว
เครื่องจาก
เอาเล็กมาเล็กมา
ตำ โอ้ตัวนี้ตำแห้งตัวนี้ตำแห้งปั๊บปั๊บ เดี๋ยวตัดออกก่อน ให้เขาล็อกไปเด้อ
ตัวนั้นต้องจากออกอีกเยอะ
โอ้ไฟ
โอ้
อยู่ไหมเนี่ยน้อยนึง
โอ้ยหงนี่เด้
อยู่ไหมเนี่ยน้อยนึง
อ้าว
โอเค
ตะเวนเฮาก็บ่เฮ็ดครับเฮามักเฮ็ดกลางคืนซั่นนะครับเนาะ
ครับ
<laughs>
พอพวกนี้มากลางคืนครับ
ครับผม ติดอยู่ไสบักตักเฮ็ดงานกลางคืน
ยังยากกับข่อยอีก
แล้วเป็นอย่างที่เห็นอะไรเพื่อน
สูมาหลาย กลางเวียนมันห่อนหน่อยกลางคืนมันเย็น
คนเพื่อนบ่ให้
ตอนนั้นออกเลย แต้มเลยตัวนั้น <laughs> แต้มตัวกลางเลย
เอาเลยบ่
ได้ยกก่อนมาอยู่กับมุนนอนที่สอง
มันได้ข้างนอกให้ ให้ใส่แยกเบิดไฟมีหรอบ่โอ้ยอย่าว่า
ไฟบ่ยาก ไฟเสียบปลั๊กเอา
โอ้ตาย เดี๋ยวไปเข้าไปทางในดอก เสียบบ่ได้
อ๋อต่อไฟเรียบร้อย เอฟซีจะกันต่อถือกูบอกกูบ่ล่ะกูบอกกูลบ
แก้วไว้เนี่ย
จับไปคนนี้หมูหน่อยเอาไปยัง
เอาลบเส้นหัวหัวเส้นหัวเครื่อง
เอาซ่อนเขาไปที่งานนะเอาโจกันเขามาเนี่ย กูมองนั่งเลย
ขอน้ำกัน ถ้าเจ้าเจ้านี่โทษจะกินเจ้า
เอาแทกนะครับแทกอ่า เอานี้ใส่แทกดู ว่าระดับไหนอ่าโอเคครับตัวนี้คือตัวหยุด อ่าครับตัวนี้เอาตัวหยุดมาใส่ตรงนี้นะครับ โอ้ย เอามาแทก ให้ประมาณนี้
ได้ ได้เดี๋ยวมันบอกว่าเลย
นี่ครับ แล้วก็ขันเข้าไปครับ ตัวนี้คือตัวหยุดมันนะครับ
แม่น
ถ้าไม่ใส่มันจะไม่หยุดนะ
สองเกียร์ไม่เกี่ยว
โอ้คนเดียวกินสองแก้วโอ้ย
เป็นผู้เดียวสองเกียร์
โอ้
เนี่ยว่าอยู่
อะ ออกเรียบร้อยว่าเสียบปลั๊กใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบปลั๊กเลย แต่รีโมทข้างนอก
นี่บอลอยู่มึงแจดิ
เดี๋ยวล็อกกุญแจเลยครับ
สตาร์ทเครื่องบ่
เสียบปลั๊กออกเลย
ตุ้ม
อ่านี่ครับ โอ้ครับผม นี่การทดสอบนะครับพี่เพียง
เอาเลย
ไอ้ฟุกกับพี่นังไง
เอาเบรกกันเบรกกันเบรก
คือว่าเราจะหยุดนะครับเราก็กดตรงนี้ครับสมหยุด ก็ได้ครับ
ไปคอยลองพี่เขาว่าได้ปะเนี่ย
นี่ครับ กำเมิดพอดีครับ สมเวลาแล้วควรสอบแก่เวลาครับ ครับเวลามันมาอะไรก็เลยสมเวลาครับเอามึงหยุดหยุดหยุดบ่เอามึงกล่องเข้ามาไฟเข้ามามึง ไม่ได้กับหยุดบ่ น่าหยุดบ่หยุดมันนี่ ไม่หยุดกับเอาสวัสดีครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปไป